ให้จับหน่อยได้ไหมล่ะ อะไร สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนนท์สาวไทยวันนี้เราอยู่ห้องหนองนานะคะวันนี้กีฬานะคะกับทีมงานวันนี้เนี่ยเราจะขาดนี่นะคะกำลังขาดหนาแล้วเราสิพากันไปเก็บปลาขี้ขาดนะคะวันนี้มีคุณลุงยีรามาพร้อมนะคะเพจปลาผู้ไทยใจมักหัวนะคะวันนี้กองส่วนกองกันเลยพอดีทายพร้อมกันนะคะคุณลุงกับคุณปาผลงานสิลงก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกีฬาเธอจะโตคือว่า พ็อปน้ำมันเต็มให้อีลานะคะเดี๋ยวอีลาจะไปเบิ่งที่ได้จักโต เอฟ ซี ท่านติดตามเด้อไปค่ะ
แม่แม่แม่ นี่นู่นลงมาแล้ว
อีลากับข้าแต่ลีลานะคะว่าจะไม่ได้หลายตัวแล้ว นี่นะคะ คุณลุงกับคุณปาอีลาลงมาก่อนอีลาเนี่ยค่ะเป็นลีลาถ่ายรูปอยู่โอ้ยนะคะ
เอาแนวมาใส่เอาแนวมาใส่
ทุกคนนี่นี่นี่ นี่นี่
เอาแนวมาใส่ได้แล้วนี่
เข้ามาเร็ว ไม่ได้เลยตัวอยู่นะคะทุกคนอุ้ย อุ้ยตื่นตื่นโอ้ยเราไถนะคะนาซาทุกคนโอ้กำลังมา ทุกคน
เอาแม่แม่แม่
อุ้ยเห็นจังเลยปากกาจ้าช่วยด้วย กรีดก่อนเน้นกรีดทุกคนได้สามตัวแล้ว
หนึ่งสองสาม
อย่าแต่ก็อยากจับทุกคน ทุกคน อุ้ยเราไปไฟล่างกันป่า
จับหัวจับหัว
ตามนี้กัน จับได้แล้ว คิดก่อน อุ้ย
เอาเอาหัวเอาหัวใส่
เอาน้องหัวลง เย้ นี่ไงอีกตัวหนึงก็ตัวใหญ่แท้ไอ้รักยานนะคะ มา เพื่อพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะวันนี้ พอดีแบบเล่นที่ตมแบบย้อนวัย กีโค กีโค ทุกคน โอ้ยให้จับหน่อยได้ไหมล่ะ อะไร เสียงกรีดแค่ก็ แขกคนไทยนะสัตว์ ได้ละได้ละได้ละ ขอโทษทุกคนโอเค เรียบร้อย เป็นอารมณ์ดีได้หลายแล้วบอกคะทางนี้ทุกคนเบิ่งคุณนะปาดกระปู
เอาแม่ตัวนั้นน่ะ
ทุกคนอีลาเลี้ยวไปเฮลาน้องปลาตอนนั้นสตาร์อยู่ในกับมืออีลานะคะ ไปมา ทุกคนอีลาแบบที่ตอนน้อยเราทุกคนที่แบบไม่ค่อยกล้าจับปลาเพราะว่ามันรู้สึกว่าจับยากแต่ตัวนี้น่าจะจับง่ายเทคนิคนั้นบอกว่าจับหู อ้าทุกคน ทุกคนทุกคนโอเค อีลาบอกเลยว่าแบบนี้นะแบบย้อนวัยสมัยเด็กน้อยแห่งค่ะอีลาเคยเล่นเรื่องอีลาเอาเข้าของก่อนนะคะไม่อยากเบาหลายเดี๋ยวน้องจะหนีหนีลงคลองเลย เอ้าแล้วเอานี้ออกเอ็นเผลอนะคะ โอเคนะคะทุกคนมือใหม่หัดเล่นนะคะมือใหม่เป็นมือใหม่หัดหานะคะต้องขออภัยเด้อนะคะอีลาก็ไม่ได้หาโดนแล้วทุกคน นี่นะคะไปไปหากันต่อค่ะทุกคนไป ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ กระปู
อ๋อยังไม่ผ่านก่อน
โอ้ยยันมันนี่มา
เล่นลงแห้งๆเลย
ว้ายกระปูหน้า ปูหน้าขาเก๋เอ้าเข้าสิโอเค
ใช่มันยัง
ทุกคน อีลาแบบ
เอาคุณมุนเละๆผู้สาว
ทุกคนอุ้ยนี่ไงปลาหนึ่งตัว ติดข้าวโพดนะคะ โอเคมาโอเค
ปู
ทุกคน โอเคนะคะอุ้ยอีลายานกับปูหนีบนะคะอีลากับยานกับปูหนีบทุกคนดีละมาเด้อนะคะปีหน้าผู้ใดอยากมาหาว้ายตัวอีลานะคะมาหาได้เด้อนะคะ เอาไป เออนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอีลาเบิ้ง ตอนไปเล่นที่ตมมากก็เล่นที่ตมอีดีละม้วนหลาย ทุกคนเป็นนั่นเลยนะคะวันนี้ลาพาทุกคนเนาะมาย้อนวัยเด็กหน้านะเนาะเขาเอิญว่าอัน
แมนแมน
หาปลาขาดหน้า
แมนแมนหาปลาตำไอ้ขี้ข้านนะ
ที่ขาดหน้านะคะทุกคนที่ได้ได้อยู่นี่นี่โตโต
ปลาเฮานี่ละอ้ำหัวแถวซะนั่นน่ะที่ซะ
แม่นี่ดอกค่ะทุกคนเมืองน้ำมันไหลเลยนะ
น้ำไหลเพราะว่าน้ำสองมือล้างกับท่วม ออกเบิดปลานะ
มันโฮมเลยค่ะตรงนี้นี่นั่นก็ได้ทั้งกระปูอีดาก็ได้ป่านะคะเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เออเขาไปหา
เอ็ดเมนูอย่างนั้นเนาะ
ต้มต้ม
แม่นม้วนๆค่ะวันนี้พอดีมีคุณลุงกับคุณป้าคนมาหานำพร้อมค่ะจังไหนผู้ใดเห็นเพจแล้วว่าผู้ใดใจบางมุนก็ฝากติดตามคุณลุงคุณป้านี่เด้อเด้อส่วนคลิปนี้อีลาขอตัวก่อนฝากกดไลค์และกดติดตามเพจเด้อ
สิบ่ได้หลายสิบ่ได้หลาย
ฝากไปก่อนนะ ฟ้าเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย